เริ่มมีการสู้กันแบบเต็มที่นะในสนาม ETF นะฮะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าเราข้ามไปดูของฝั่งลอนดอนนะประเทศอังกฤษ อเมริกามี ETF อังกฤษมี ETN นะครับ Exchange Trade Fund นะฮะอันนี้เป็น Exchange Trade Note นะฮะก็หลักการเนี่ยของอังกฤษเนี่ยก็มีการเปิดเผยมานะว่า London Stock Exchange นะเปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคนที่จะมา apply ใบสมัคร Spot Bitcoin ETN นะฮะคล้ายๆกันนะ ETF คุณก็ไปถือ Bitcoin ผ่านกองทุนแบบนี้ใช่ไหมในเทอมของ fund นะครับแต่ว่า ETN เนี่ยมันเป็นเรื่องของโน้ตหรือพันธบัตรหรือบอลนั่นเองฮะก็มอง Bitcoin เป็นบอลแล้วกันไปมุมของการถือหนี้แทนนะฮะมันก็มีข้อดีข้อเสียแหละทั้ง ETF กับ ETN นะฮะอันนี้มันก็จะแบบเป็นเครื่องมือการเงินไม่เหมือนกันนะคุณเอาบอลมาเปรียบเทียบกับกองทุนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะแต่หลายคนถามว่า ETF กับ ETN ต่างกันยังไงก็แค่นั้นแหละโน้ตกับ fund นะกองทุนกับบอลนั่นเองเอาเป็นว่ามันก็มีข่าวดีแล้วกันนะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งทำให้สามารถเข้ามาถือ Bitcoin ได้นะจากการออกมาเปิด proposal ล่าสุด ETN ของประเทศอังกฤษนะฮะน่าสนใจอย่างยิ่งนะแล้วก็กำลังจะเปิดแอปพลิเคชันใน Q2 นี้เลยนะไม่ต้องรอเริ่มต้น 2 ตัวก่อน Bitcoin กับ Ethereum Bitcoin ETN Ethereum ETN เอากับเขาสินะครับ